แล้วแหละได้ทำแน่นอนละบุญกฐินเนี่ยว่างั้น
เลขที่อาจารย์ปล่อยไปแล้วเนาะ
อ่าเลขที่ปล่อยไปนะนะ คิดว่าอยู่แล้วแหละได้แล้วแหละ แต่
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เจออาจารย์ยอดวหลังจากที่ปล่อยเลขไปแล้วฝันดีมากนะ อาจารย์เล่าความฝันนิดครับผม
ก็เมื่อคืนฝันว่าท่านรองนายกตำบลกันทรอม มาหว่านแหที่อำเภอภูสิงห์นี่แหละมาหว่านแหในบ่อ ของทนายอุปถัมภ์ หว่านแล้วท่านรองไม่ลง บอกว่าปลาถูกแล้วแต่ไม่ลงเอาหรอก เออ ให้ปู่ลงเอา โอ้ยปู่ก็ไม่ลงหรอก เดี๋ยวดึงเอาเลยแหละ ก็เลยไปจับแหแล้วดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ปลามันดึงแหอู้กลัวหลุด หลุดก็หลุดไม่เอาละ ถ้ามันหลุดก็ทิ้งไป
ครับ
ดึงมาปลามันติดแหมาตัวเบ้อเร่อตัวขนาดนี้แหละยาว ประมาณนี้แหละ ไอตัวเล็กๆก็ได้เยอะก็คนหวานในบ่อนะก็หวานเยอะหลายคนอยู่แต่ผมได้ตัวใหญ่มาก ได้ตัวใหญ่มากเลย แต่ไม่รู้ชื่อปลามันเป็นปลาตัวสีขาว ปลาตัวขาวๆนั่นแหละ จะว่าไปศพก็ไม่ใช่ จะว่าปลาสูตรก็ไม่ใช่ ตัวใหญ่มาก ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นดีใจจน จนบอกไม่ถูกว่างั้นได้ปลาใหญ่ไม่เคยได้ปลาใหญ่ สะดุ้งตื่นเลย
ค่ะ
ฝันสั้นๆสะดุ้งตื่นพอตื่นขึ้นมาโอ้ยสงสัยเราให้เลขไปเนี่ยถูกแล้ว
ฟังสั้น
ไม่ได้เลขแต่ว่าคิดว่าให้ไปแล้วถูกแล้วแหละยังไงก็อยู่แล้วแหละได้ทำแน่นอนละบุญกฐินเนี่ยว่างั้น
ๆค่ะ เลขที่อาจารย์ปล่อยไปแล้วเนาะ
เลขที่ปล่อยไปนะนะ คิดว่าอยู่แล้วแหละได้แล้วแหละ แต่ถ้าจะตีก็ไม่รู้จะตียังไงอีก
วันว่าได้จับปลาเนาะ
ฝันว่าว่าแต่หวานไม่ได้หวานเองดอกท่านรองนายกตำบลกันทรอมเป็นคนหวาน
อาจารย์ให้ตัวไหนนะคะวันนั้น
วันนั้นให้ศูนย์ แปดให้สามศูนย์แปดกับสามเก้าหนึ่งเปลี่ยนหรอก
จ้ะฝัน
ไม่เปลี่ยนนะครับ
ปลาตัวใหญ่
ปล่อยตัวเลข ทำกฐิน กองละหนึ่งบาทให้หนึ่งบาทนะครับ ฝันดีนะครับ ลองดูว่าฝันดีของอาจารย์เลข ยังอยู่เลขตัวเดิมนะครับ สำหรับอาจารย์ยอดนะครับ
ปล่อยเลขตัวนี้แหละ
อ่ะโชว์ทุกคน
อ่าปล่อยเลขตัวนี้ไปแล้วเมื่อคืนฝันดีฝันว่าได้กอดปลาตัวใหญ่มากเลย
ครับ
ก็เลยไม่เปลี่ยนเลข คิดว่ามันยังไงก็ได้แล้วแหละ
เลขครับเลขปล่อยนี้ก็คือเลขฝันว่าทำให้ไปทำบุญกฐินอาจารย์เล่าความฝันอีกรอบหนึ่งก่อนโน่นนั่นนี่ครับ
ก็ ตอนแรกนะฝันเห็นหลวงปู่ขาวมาจากพนมกระเรียน
ความกิเลสนะครับ
มาจากเขากระเลน มาให้เลขสามศูนย์แปด เพราะว่าตอนตอนที่ให้นะคืนนั้นอธิษฐานบอกปู่ว่า ปู่เอ้ยผมขอเงินซื้อแผ่นเพิร์ดหน่อย ตอนนี้ผมไม่มีเงินซื้อแผ่นเพิร์ดอีกแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงให้ปู่ให้เงินซื้อแผ่นเพิร์ดหน่อย ทีนี้คืนนั้นฝันว่าเมื่อคืนวันที่สิบเจ็ดนะ ฝันว่าปู่ขาว เข้ามาร้องบอก สามศูนย์แปด และหลังจากนั้นมาขอแผ่นเพิร์ด ขอแผ่นเพิร์ดแกถือข้าวมาคุหนึ่ง กูไม่มีอะไรให้หรอก กูให้ข้าวคุหนึ่งไปแลกแผ่นเพิร์ด ก็บอกว่าโอ้ยปู่ใครเขาจะ อดอยากจนจะเอาแผ่นเพิร์ดแลกข้าว มันก็แล้วไปไปแลกได้เท่าไหร่ก็เอา เขาแลกก็คือได้เขาไม่แลกก็คือไม่ได้ จะเอาหรือไม่เอา โอ้ยเอาละคำก็ไม่เอาสองคำก็ไม่เอาก็พูดแต่คำเดิมๆแท้หลวงปู่ไอ้คำว่าไม่เอาเนี่ย ก็เลยบอกปู่ว่าเอา เอาข้าวสารคู่หนึ่งก็เลยมาตี สามศูนย์เก้า มาตีสามศูนย์เก้า กับเก้าหนึ่งบอกภาษาเขมรให้กออ่อนกอมีกรุ
อ๋อ
กอมุยกรุเนี่ยก็คือกอกับเก้า มุยกรุก็คือมวยแล้วก็กอตะนอบ ข้าวเหนียว ก็ตีเป็นหนึ่ง ก็เลยตีเป็นเก้าหนึ่ง หลังจากตีไปเก้าหนึ่งคืนต่อมาคืนถัดมาฝันเห็น เจ้าแม่สบายทองอยู่บนพุทธอุทยานวัดเขาแดง อยู่ถึงบนพุทธอุทยานวัดแกอยู่บนต้นไม้สูงๆมองเห็นอยู่ลอยอยู่สูงๆ
ครับ
ปู่ยอดปู่ยอด ฉันไม่เคยขออะไรปู่ยอดเลยนะ ฉันจะขอปู่ยอดครั้งนี้โอ้ยใครเนาะจะมาขออะไรผม นี่แหละเขาเรียกว่าเจ้าแม่สบายทอง เจ้าแม่ตะเคียนทอง โอ้ยเจ้าแม่สบายทองผมจะเอาเงินที่ไหนเราไปทำกฐิน โอ้มันไม่ยากหรอกขอคนละบาทก็ได้แล้วกฐินน่ะ ขอเขาคนละบาทขอลูกขอหลานขอลูกศิษย์ลูกหาคนละบาท ได้กฐินแน่นอน ก็เลยอธิษฐานว่าแม่ ถ้าคุณแม่จะให้ผมทำกฐิน เอาอย่างนี้ให้แม่ลดตัวลงมา แล้วมานั่งในฝ่ามือผมได้ไหมก็ทำมืออย่างนี้แหละ แม่ก็ลดตัวเล็กลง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 แล้วมานั่งอยู่ในฝ่ามือเหมือนพระ เหมือนพระพุทธรูป แต่ฝ่ามือผมมันเหลืองมาหมดเลยเหลืองมาทั้งดามเลย ก็เลยว่าอู้ขนาดยายไอ้แม่มานั่งเนี่ยมือผมเหลืองหมดเลยเหมือนทองมือผมเป็นทองไปหมดเลยเนี่ยนี่แหละ ทำบุญให้หน่อยนะฉันไม่เคยขออะไรเธอเลย ขอกฐินกองนึง ไม่ขอเยอะหรอกขอคนละบาท
ครับ
หลังจากที่ปล่อยเลขไป หลังจากที่ปล่อยเลขตัวนี้ไปเมื่อคืน
ครับ
ฝันว่ารองนายกตำบลกันทรอง มาหว่านแหที่ห้วยตะชูน มาหว่านแห เขาก็บอกว่าปูผมหว่านถูกแล้วให้ปูลงเอา
อ๋อ
โอ้ยปูก็ไม่ลงเอาหรอกกลัวจมน้ำงั้นผมดึงขึ้นเลยเด้อ ก็ดึงแหขึ้นมาดึงแหขึ้นมาปลามันติดมาหลายตัว แต่มันมีตัวหนึ่งใหญ่มาก ประมาณนี้แหละขนาดนี้ละยาว ประมาณนี้ อุ้มมาใส่กะละมังเต็มกะละมังอ่ะปลาตัวหนึ่งนะ
โอ้ครับ
ก็เลย สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ เลขยังไงก็อยู่แล้วถูกแล้วแหละเออคิดว่าถูกแล้วแหละก็เลยไม่เปลี่ยนเลข
ยังไงก็อยู่
ไม่ต้องเปลี่ยน
คือตัวนี้แน่นอน
แต่ถ้า เอฟ ซี คิดว่าจะเปลี่ยนเป็นเลขอื่นก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะเปลี่ยนจะคิด ขึ้นลงตามนั้นก็ว่ากันไปเพราะว่า เมื่อคราวที่ได้ทำศาลา ตอนนั้นฝันเห็นกำนันนรินทร์ได้หวานแหแต่ได้ปลาตัวเล็ก แต่มันก็ถูก มันก็ถูกตอนนั้นออกห้าศูนย์ มันถูก แต่มัน ได้ตังค์เยอะอยู่นะก็ได้ทำผ้าป่าทำกฐินอยู่ ช่วงนั้นได้ทำอยู่ แต่เที่ยวนี้ได้ปลาตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย
แสดงว่าบุญใหญ่มากนะ
แสดงว่าบุญใหญ่ <laughs> ก็มีแค่นี้แหละในความฝันนะ
ครับ
สามศูนย์แปด สามศูนย์เก้าแล้วก็เก้าหนึ่ง
ครับสามศูนย์ เก้าหนึ่ง
ตัวเดิม
ตัวเดิม
ตัวเดิมเลยนะครับ
ฝันดีโค้งสุดท้าย
ทุกคนนะครับ ไปทุกโค้งสุดท้ายแล้วปู่ยอดนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณปู่ยอดมากครับที่ ฟันปุ๊บ ให้มาถ่ายทำนะครับโค้งสุดท้ายด้วยนะครับ อ่า
ครับ
ขออนุญาต
ก็
ขอบคุณ
ขอบคุณปู่ยอดมากๆนะคะ
ปู่ยอดด้วยครั้งหนึงขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
สาธุขอบคุณปู่ยอดครับขอบคุณครับ ก็ขอบคุณ
ลูกศิษย์ต่อจากไอ้เล็ก
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ลำลากันไปสำหรับปู่ยอดนะครับมาเล่าความฝันอยู่ที่
ไอ้เล็กก็เป็นลูกศิษย์กลางๆ แต่เขาเนี่ยเป็นลูกศิษย์รุ่นหลัง
ร้านกาแฟเนาะ ครับขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนทุก
เป็นลูกศิษย์ผู้น้องของไอ้เล็ก
ท่านเฮงๆรวยๆนะครับสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
เขาก็เพิ่ง